five minutes podcast brought to you by
คานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม ถูกใจคนรู้ใจแมวคานิวะ
สวัสดีครับ five minutes นะครับ วันนี้ผมเอาบทความจากคุณเบนจามินฮาร์ดีนะฮะคุณเบนจามินฮาร์ดีเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองมากๆแล้วเขาก็บอกว่าเขาอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ยมาสองร้อยกว่าเล่มนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าทั้งหมดเนี้ยมันย่อยออกมาได้เป็นเจ็ดเรื่องที่เขาคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะแบบ มีเงินเยอะว่างั้นเถอะนะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุดแต่คนอาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงคือคุณต้องอยากที่จะหาเงินเยอะจริงๆคำว่าจริงๆคือ แบบ อยากหาจริงๆอ่ะ คนจำนวนมากอยากมีเงินเยอะแต่ไม่ได้อยากลงแรงที่จะหาอย่างจริงจังพูดง่ายๆคือว่าเวลาถึงจังหวะที่ต้องทำอ่ะก็ไม่ทำเพราะว่าอ้างนู่นอ้างนี่ต่างๆนานาอาจแปลว่าไม่ไม่ได้มีอะไรผิดนะเพียงแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณอยากจะได้เงินเยอะจริงๆเนี่ยคุณต้องเริ่มแบบทุ่มเทในการหามันจริงๆนะฮะคนส่วนใหญ่ไม่ได้ไม่ได้อยากที่จะ หาเงินเยอะจริงๆแค่อยากจะรวยเฉยๆซึ่งมันไม่ได้มันต้องอยากหาเงินเยอะก่อนนะครับเพราะฉะนั้นการอยากหาเงินเยอะคืออะไรแปลว่าคุณต้องยอมเสียสละอะไรหลายๆอย่างเลยแหละนะฮะที่จะทำให้คุณหาเงินได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการทำงานหนักมันคือการเสียสละเสาร์อาทิตย์อะไรคือพวกนี้ต่างๆนานาทั้งหลายมันขึ้นอยู่กับคนแต่ว่าต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะครับข้อที่สองเนี่ยเขาบอกว่าคุณต้อง เปลี่ยนแปลงตัวตนบางอย่างของคุณที่มันเป็นอุปสรรคกับ การจะหาเงินของคุณเช่น นิสัยบางอย่างที่เราใช้เงินเปลืองแบบนี้นะครับ แต่ว่าการไปหยุดเรื่องเดียวเนี่ยมันอาจจะมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าทำไมฉันถึงมีชีวิตที่เศร้าแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราชอบใช้เงินกับเรื่องนี้แต่เราใช้ไม่ได้เขาเลยบอกว่าวิธีการที่ดีกว่าคือการ transform ตัวเองเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะฮะที่เห็นความสุขอีกแบบหนึ่งไม่ได้ต้องใช้เงินเพื่อที่จะได้ความสุขแล้วอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่สามเชื่อหรือไม่ว่า เมื่อคุณเริ่มมีเงินพอสมควรเนี่ยสิ่งที่ควรทำมากคือคุณควรจะเริ่มเอาเงินบางส่วนเนี่ยให้คนอื่นบ้างนะครับ เอ่อเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากว่าถ้าเกิดว่าคุณ เอ่อเหมือนกับ คล้ายๆกับส่งต่อความมั่งคั่งเนี่ยคุณจะได้ความมั่งคั่งกลับมาเร็วขึ้นนะครับซึ่งถ้ามันอธิบายตามหลัก วิทยาศาสตร์ก็จะเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลา เราให้อะไร กับคนไปโดยเฉพาะเนี่ยการให้เงินแบบนี้เนี่ยนะฮะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยแต่ว่าเรามีพอสมควรนี่นะ เรามีพอสมควรมันจะเป็นการสร้างความมั่นใจแบบนึงที่ทำให้เราอะ เอาความมั่นใจเนี้ยไปต่อยอดเพื่อที่จะหาเงินได้มากขึ้นอีกนะครับ ข้อที่สี่ครับ คุณต้องพัฒนาทักษะบางอย่างที่ rare unique แล้วก็ valuable นะก็คือมีความโดดเด่นนะครับมีความหายากนะครับแล้วก็มีคุณค่าด้วยนะสามอันนี้เข้ามาด้วยกันนะครับซึ่งทักษะพวกนี้เนี่ยมันมีเยอะมากเลยนะออนะฮะมันมีเยอะมากเลยแต่ว่าใครก็ตามที่มีของสามอย่างนี้อยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับเงินจะวิ่งเข้าหาเลยมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะอะไรเพราะว่า เงินจะมาหาคุณค่า คนที่สร้างคุณค่าได้มากที่สุด ก็จะได้เงินเยอะไปด้วย หลักการเป็นแบบนั้นฟังดูก็จะแบบเอ๊ะงงๆแล้วงานที่เราทำมันมีคุณค่าหรือไม่มีคุณค่า จุดหนึ่งที่เราสามารถดูได้ก็คือว่าเรื่องที่เราทำเนี่ยมันไปเปลี่ยนแปลง หรือมันไป สัมผัสชีวิตผู้คนเยอะแค่ไหนนะครับอันนั้นเป็นมุมหนึ่งนะที่ที่อยากจะให้นึกถึง ถ้ามันสัมผัสชีวิตผู้คนเยอะมันไปเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนเยอะมันไป สร้างอะไรบางอย่างให้กับผู้คนไม่ว่าจะไปช่วยเขาแก้ปัญหาช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้ความรู้เขาต่างๆนานามี impact เยอะนะครับแนวโน้มก็แน่นอนฮะว่าเงินก็จะมาหาคุณเยอะเพราะว่า เงินไปตาม value นะครับเงินไม่มี ไม่ได้ชอบใครหรือไม่ชอบใครเป็นพิเศษเนาะเงินไปตาม value ที่อยู่นั่นเองนะครับ ข้อที่ห้าก็คือว่าลงทุนในตัวเองอย่างสม่ำเสมออยู่ตลอดเวลานะครับในที่นี้คือแบบจริงจังเลยนะเรียนหนังสือเพิ่มอะไรพวกนี้เพิ่มเนี่ยนะครับอ่านของที่มันดีๆอย่างเช่น Harvard Business Review เป็นต้นซึ่งผมเป็นเว็บที่ดีมากเนี่ยนะฮะบทความนั้นก็คือเจ๋งๆทั้งนั้น อย่างไรก็ดีต้องเข้าใจว่าในทุกๆวันนี้เนี่ยนะครับคนอื่นเขาก็ลงทุนในตัวเองเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้น speed ของการลงลงเนี่ยก็มีผลเช่นเดียวกันนะครับ คุณควรจะลงทุนกับสามเรื่องหนึ่งคือ skill ของคุณเองพวกนี้คุณไปเรียนไปไปฝึกอะไรก็ได้สองคือลงทุนใน network นะฮะของเราเนี่ยสร้าง network ที่แข็งแรงสามคือลงทุนในทีมของเราเองนะครับ ข้อที่หกครับ พยายาม automate เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินบางอย่างได้นะครับ เช่น ถ้าคุณรู้สึกว่า พลาด แบบเรื่องภาษีบ่อยๆหรืออะไรเงี้ยก็ควรจะคุณก็ควรจะจ้าง ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษีถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณต้องการคำที่ปรึกษาที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายควรจะจ้าง คำว่า automate ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงให้ เอ ไอ ทำแต่หมายถึงว่าเนี่ยลักษณะแบบนี้ก็เป็นการ automate ประเภทหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเมื่อไหร่คุณ automate ได้เนี่ยนะฮะ คุณจะ รวยเร็ว การจะ สะสม wealth ได้เร็วที่สุดเนี่ยก็คือการสร้างระบบที่ดี นะครับการสร้างระบบที่ดีเพราะว่าถ้าเราไปลงแรงทุกเรื่องตลอดเวลาเนี่ยนะฮะเราก็จะทำได้ เท่าที่เรา เต็มกำลังไหวซึ่งมันอาจจะยังไม่เยอะพอนะฮะเราไม่ได้มีแรงเยอะขนาดนั้น ข้อสุดท้ายครับ อย่าเสียเงินวงเล็บให้กับเรื่องโง่ๆนะฮะคืออย่าเสียเงินโดยไม่จำเป็นแปลว่าเวลาจะทำอะไรเนี่ยนะครับให้คิดถึง ความเสี่ยง ไว้เสมอมนุษย์เราตกหลุมกับดักเรื่องอะไรมากที่สุดเราตกหลุมกับดักความโลภฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลงทุนโดยมีความโลภอยู่เยอะๆเพราะนั่นแหละจะเป็นโอกาสที่ทำให้คุณสูญเสียเงินได้เร็วมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ระวังนะครับให้คิดดีๆว่าการรักษา เงินต้นทุนไว้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญดังนั้นเราต้องคิดถึงความเสี่ยงเราต้องคิดถึง เรียกว่ามุมต่างๆที่เราจะนึกไม่ถึงนะครับเวลาอะไรก็ตามที่มันแบบฟังดูดีเกินไปนะ too good to be true เนี่ยส่วนใหญ่มันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะฮะอาจจะดีเกินไปจริงๆก็ได้นะครับโอเคนี่ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะครับที่ผมคิดว่าเราสามารถทำตามกันได้ขอบคุณที่ตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ five minutes podcast presented by
คานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำ และไม่เค็ม ถูกใจคนรู้ใจแมวคานิวะ